คุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุ อุบัติภัยบนท้องถนนเรานำเสนอกันทุกวัน อย่างวันนี้ก็ปาเจโร่ที่ให้ดูคลิปกันไป ต้องรณรงค์กันเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนหลายหน่วยงานก็เดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่อย่างเช่นสสสนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสสนะครับก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายป้องกันอุบัติเหตุทางถนน จัดงานสัมมนาขึ้นมาครับเป็นงานสัมมนาวิชาการระดับชาติ เรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 15 ทศวรรษใหม่วิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจัดสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 15 ทศวรรษใหม่วิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยต้องมาก่อนโดยงานสัมมนาครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันถึงเป้าหมายในทศวรรษที่ 2 ของความปลอดภัยทางถนนว่ารัฐบาลต้องการลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลง 50% ภายในปี พ.ศ. 2573 และไม่เกิน 12 คนต่อประชากรแสนคนภายในปี พ.ศ. 2570 ดร.สุปรีดาอดุลยนนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ระบุว่าในทศวรรษหน้าความปลอดภัยท้องถนนเป็นเป้าหมายสำคัญโดยจะมุ่งสนับสนุนการลดการบาดเจ็บการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนกับกลุ่มผู้ใช้จักรยานยนต์กลุ่มเยาวชนลดพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่มพฤติกรรมปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและร่วมสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
กันเราเองก็มุ่งให้การจัดการลงไประดับพื้นที่ที่ใกล้ตัวมากขึ้นนะครับ ตำบลปลอดภัยจะเป็นจุดสำคัญเลยนะครับหลังจากเรามีโครงสร้างจังหวัดที่แข็งแรงพอประมาณแล้วเนี่ย ถ้าทุกตำบลที่ฝากเป้าหมายร่วมกันคือว่าถ้าเพิ่มการสวมหมวกกันน็อกถ้าลดการตายตำบลละ1ศพเนี่ยเราจะถึงเป้าหมายที่เราพูดถึง อัตรา 12 ต่อแสนในปี 70 ได้ทันทีครับ
การสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 15 ยังมีการมอบรางวัล Prime Minister Road Safety Award ให้กับผู้ที่มีผลงานสำคัญในการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศและการแสดงทางวิชาการที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือภาคีเครือข่ายที่แข็งแกร่งที่มุ่งสู่เป้าหมายในทศวรรษหน้าให้สำเร็จร่วมกัน